เสาธงอยู่ไหน เสาธงอยู่ไหน
ผมไม่หนึ่งผมไม่หนึ่ง
นี่กลุ่มหนึ่งอยู่หน้าครูเนี่ย
ทำไงครูหงายมือทำไง
ครูหมายมือทำไงคะอ่ะมือให้ตึง อ่ะ มือให้ตึง อ่ะ เร็วทำไง คุกเข่า โอเคล่ะ เรา มือลง นายหมู่ หมู่บริการเชิญธงสองคนนายหมู่กับรองนายหมู่ไป วันพฤหัส ยังทำท่าวันพฤหัสอยู่นะคะค้างไว้ ไอ้ผียืนดีๆ เนี่ยนิ้วไม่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 กำอ่ะนิ้วต้องกำเลยนะ ผีเนี่ยนิ้วกำเออ อ่ะวันพฤหัส แล้ววิ่งกลับไปที่หมู่ของตัวเอง ยังค้างอยู่ยังวันพฤหัสอยู่ยังรอเพื่อนอยู่ อ่ะวันพฤหัสสิสองคนนั่นที่เดินไปอ่ะ มือลง ไหว้พระ ถอดหมวกเลยคะ อ่ะนายหมู่ nam nam หมู่บริการ สงบนิ่ง เออไม่ต้องใส่หมวกสงบนิ่งเอาหมวกออกมา สงบนิ่งข้างแล้วก็ดูว่าให้พวกนี้ก็ยื่นเล็บออกมา เรียบร้อยไหมแล้วจนถึงคนสุดท้ายนะคะแล้วก็วิ่งมารายงานผู้บังคับรายงานครูอ่ะปฏิบัติ นายหมู่ หันหน้าด้วยหันหลังตัวด้วยหัน อ่ะ อยู่กับที่สไลด์เท้าเข้าไปอีกสิเออแล้วมันตรงเขาไหมนะ สไลด์เท้าให้มันตรงเออ อ่ะ ถ้าจะทำได้ไหมอ่ะนายหมู่กลุ่มอื่นก็ทำแบบนี้เหมือนกันก้าวเท้าขึ้นมาหนึ่งก้าวแล้วสไลด์ไปทีละเท้า ยื่นมือขึ้นมา อ่ะไปทำใหม่ กลุ่มอื่นล่ะคะนายหมู่กลุ่มสาม อ่ะเชิญทำเหมือนกันแล้วมารายงาน ก็ขยับมาสิคะ บันทึกรหัสด้วย
หมู่สีเหลืองผลจากการตรวจเล็บสะอาดเรียบร้อยดีครับ
เอาเสื้อใส่ในกางเกงให้เรียบร้อย
หมู่สีแดงผลจากการตรวจเล็บสะอาดเรียบร้อยดีครับ หมู่สีเขียวผลจากการตรวจเล็บสะอาดเรียบร้อยดีค่ะ
อ่ะเข้าที่ นี่คือการทำแกนฮาวนะคะ แล้วครูก็จะบอกนักเรียนว่าแพ็คแยกเพื่อไปเล่นเกมทำกิจกรรมต่างๆถ้าครูบอกว่าแพ็คแยกนักเรียนก็ไปอยู่ตรงนั้นเหมือนเดิมนะคะ แพ็คแยก พันเอกคณิตศาสตร์ที่มาดูงานเกี่ยวกับการเรียนการสอนวิชาลูกเสือสำรองนะคะ ครูครูชื่ออาจารย์ละอองลิมประเสริฐอยู่โรงเรียนบ้านดอนนาลุ่มสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเพชรบุรีเขตหนึ่ง
ค่ะ ก็คืออยากมาสอบถามว่าเออจากการที่ทำหน้าที่เป็นผู้กำกับลูกเสือภายในโรงเรียนนะคะ มีบทบาทและมีหน้าที่อย่างไรอะคะ
ก็มีหน้าที่จัดกิจกรรมการเรียนการสอนในวัน ทุกวันพฤหัสบดีให้กับนักเรียนชั้นป หนึ่ง ถึงป สาม ค่ะ กิจกรรมของการ
อ่าใช่
จัดลูกเสือสำรองนะคะ ก็ก่อนอื่นเราก็ต้องเปิดกองก่อนนะคะ เปิดกองโดยการทำแกนฮาวพอทำแกนฮาวโดยการเปิดกองแล้วก็ เคารพธงชาติแล้วก็สวดมนต์แล้วก็ให้นักเรียน สงบนิ่งหลังจากการสงบนิ่งแล้วก็จะให้นักเรียน ตรวจแถวการตรวจ ตอนถ้าเปิดกองเราก็จะมีการตรวจตรวจสุขภาพก่อนนะคะแต่ถ้าจะตรวจ เครื่องแบบตอนปิดกองค่ะ แล้วก็จะมีกิจกรรมหลายอย่างพอเปิดกองเสร็จก็จะมีแยกออกมาแยกพอเลิกกองอ่ะแล้วก็จะมาให้เด็กมาทำกิจกรรมตามตามตามฐานนะคะแล้วก็มีกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ บำเพ็ญประโยชน์เสร็จก็จะปิดกอง ก็สิ้นสุด
รวมรวม ค่ะรวมรวมแล้วการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเอ่อของลูกเสือค่ะ ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะหรือหนึ่งชั่วโมงหนึ่งคาบเรียน
สัปดาห์ละหนึ่งชั่วโมงปีละสี่สิบชั่วโมง ภายภายในหนึ่งปีนะคะ ข้อดีของการจัดกิจกรรมลูกเสือสำรองนะคะจะได้ นำเด็กนักเรียนเนี่ยที่เป็นลูกเสือสำรองเนี่ยไปบำเพ็ญประโยชน์ตามโรงเรียนตามวัดและตามชุมชนโดยการทำความสะอาดให้กับวัดแล้วก็เก็บขยะให้กับชุมชนอย่างเงี้ยค่ะ ปหนึ่งถึงปสามอ่ะ การเรียนรู้เขาจะมีความสนใจแค่นิดเดียวอ่ะถ้าเราให้เนื้อหาเขามากอ่ะเด็กเขาก็จะ ทำไม่ได้หรอก ต้องให้เป็นกิจกรรมกิจกรรมเสริมอ่ะที่ไม่ใช่เนื้อหาความรู้อ่ะนะคะถึงจะเด็กเขาจะชอบแล้วเขาจะไม่เบื่อหน่ายวิชาลูกเสือถ้าเราให้เนื้อหาวิชาการเขาเนี่ยเขาไม่อยากเรียนเราเด็กๆอ่ะ ส่วนนั้นเป็นชั่วโมงที่เขาได้พักผ่อนอ่ะชั่วโมงลูกเสือเนี่ย ได้เล่นเกมได้เรียนรู้ตามฐานอย่างเงี้ยเขาก็ได้พักผ่อนคลายเครียดจากการเรียนมาเราก็จึงพอถึงวันพฤหัสเนี่ยเขาก็จะมาถามเนี่ยครูครับจะเรียนลูกเสืออย่าง เราอยากเรียนลูกเสือ ถ้าให้เนื้อหาเด็กไม่อยากเรียนต้องเป็นกิจกรรมแบบนี้แหละเพื่อให้เด็กก็ได้ได้รีแลกซ์ตัวเองอ่ะนะได้พักผ่อนไปในตัวจากการเรียนอ่ะแล้วเขาก็จะอยากเรียนได้เล่นกิจกรรมกับเพื่อนๆอะไรเงี้ย
คิดถึงใช่ไหมเวลาที่เธอ ไม่เจอเจอกันกับฉันคิดถึงใช่ไหมเวลาที่เธอ อืมเหงาใจ
คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ ไม่มีใครให้เธอรัก
ไปไหน